สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ในฐานะที่ผู้ติดตามของช่องเราเนี่ย ครบ เนี่ยค่ะผู้ติดตามครบ102นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำโปสเตอร์ในโปรแกรม Canva กันนะคะ โปสเตอร์ของเราเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ เราไม่สอน แต่เราทำให้ดู ใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์มานะคะ ก็พิมพ์เว็บมันไปเลยค่ะ www.canva นะคะ canva.com นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ จะสมัคร member ก็ได้แต่ว่าเราไม่สมัคร แล้วก็เข้าไปที่โปสเตอร์นะคะ นี่นะคะโปสเตอร์แล้ว กดที่เริ่มออกแบบโปสเตอร์ เสียงจะแหบนิดนึง เราสามารถ อันนี้จะเป็นแม่แบบก็คือเขาทำมาแล้ว หรือว่าเราจากภาพถ่ายก็ได้นะคะ เราจะใช้เป็นแบบพื้นหลัง เราอยากได้พื้นหลังแบบ สีแจ๊ดๆแป๊ะๆสวยๆนะคะ เราจะใช้แบบโปรนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลายน้ำมันจะไม่ค่อยสวย หรือจะอันนี้ดี ไม่จะสีชมพูไม่ค่อยสวย อันนี้จะไม่เข้ากับโปสเตอร์เท่าไหร่ อันนี้แล้วกัน เอาอันไหนดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเลือกก่อนนะคะ เราก็เลือกได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้แต่ว่าเราลบออกนะคะ แล้วก็ใครอยากจะวาดเองนะคะ ตรงนี้ก็มีให้ค่ะ สามารถเลือกสีได้นะ แต่เราอยากได้เป็นสีม่วง มันม่วงแป๊ดไปอ่ะ ก็ปรับสีมันได้เลยนะ ตามใจชอบ ไปที่สีม่วงนะคะ แล้วก็ ปรับโทนของน้องเขานะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะ ไปที่ องค์ประกอบนะคะ แล้วก็ ไปข้อความก่อน นะคะ แล้วก็ เพิ่มหัวเรื่องนะคะ ซึ่งคือคอมเราเนี่ยจะเขียนตัว e ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเปลี่ยนเป็นฉลองแทนนะคะ เป็นภาษา ชาลองนะคะแล้วก็ตัวเลข102โซโซ ซับนะคะแล้วก็ เรามีฟอนต์นะคะ ชอบฟอนต์นี้มากๆคือมันเป็นฟอนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ ชื่อฟอนต์ว่า PU นี่เลยค่ะตัวนี้เลยค่ะ PURISA นะคะ แล้วก็ เราจะเอาเป็นแบบ สีชมพูนะคะแล้วก็ เอฟเฟกต์เราจะเป็นนีออนนะคะ ส่วน พวกนี้เรา มันเป็นข้อความแล้วก็ องค์ประกอบนะคะแล้วก็ เป็น เราจะพิมพ์เลยนะคะ YouTube นะคะ แล้วก็เอาโลโก้มาเลย แต่งได้ตามใจชอบนะคะ เป็นแบบโปรจะมีลายน้ำ ลายน้ำคืออะไรนะลายน้ำจะเป็น แบบนี้ค่ะ คือ เห็นไหมคะทุกคน มันจะมีคำว่า Canva มันก็จะไม่ค่อยสวย เอานี้ลบก่อนเอานี้ยัดเข้าไป แล้วก็เอานี้ทับ
ในที่นี้เป็นภาษาท้องถิ่นของอุทัยกับนครสวรรค์นะคะเงี้ยเหมือนประมาณว่าค่ะโคราชค่ะ อะไรแบบ
มันจะขึ้นเลยนะคะฟรีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราอันนี้เป็น Subscribe นะ
ก็จะมีน้ำพริกกะปิมีปลาทูนะคะแล้วก็ผักต้มต่างๆปลาแรดสอง
เราจะ Subscribe ไว้ตรงนี้
หมูสามชั้นทอด
แล้วก็ นะคะได้แล้ว Subscribe นะแล้วก็ สติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวก่อนสติกเกอร์ เดี๋ยวเราจะเอาที่เป็นไลท์ น้องลูกโป่งมาด้วยละกันเนาะเห็นมันน่ารักดี
แล้วก็มีโรตีกรอบเป็นของหวานของที่นี่ด้วยจ้ะ
น่ารักน่ารักนะจ๊ะ เรายังไม่มีโล่ YouTube แต่ก็จะใส่ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้โว้ย ลบไปเอง แล้วก็ ขยายมันนะ แล้วแต่เลยนะจะไว้ตรงไหนตอนนี้ก็5 นาทีแล้ว นี่เลย น่ารักแล้วก็ เติมฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง นิดนึง มันสามารถหดแล้วก็หมุนได้นะคะ มันง่ายมากๆ สติกเกอร์ไลท์อยู่ไหนนะจะแล้ว ค่ะแล้วเราก็ เอาไลท์ไว้ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเติมสติกเกอร์ดุกดิกเยอะนะคะมันก็จะ เครื่องค้างนะคะแต่ก็เราไม่เติมเยอะนะคะไม่เยอะเลยไม่เยอะเลย โอเคค่ะ อุ๊ยเจอคอมเมนต์มันน่ารักเอามาใส่ด้วยดีกว่าน่ารักดี คือที่โรงเรียนเราก็ทำแบบนี้นะคะแต่ว่าคุณครูมีโจทย์ให้นะคะ ถามว่าครูหน้าตาเป็นยังไง ก็ search ไปเลยนะคะเราจะ search ว่า ชื่อคุณครูนะคะ นี่ รันวรนุชนี่นะคะชื่อละครูนะแล้วก็ search นี่จะเจอเว็บ นี่นะคะเป็นเว็บไซต์ของคุณครูนะคะ ซึ่งเราใช้เรียนบ่อยมากๆ ถ้าใคร search Canva ไม่เจอก็ search ว่านิรันดร์วรนุชนะแล้วก็ จะเจอตรงนี้เลยค่ะ Canva นะ ไป ออกแบบโปสเตอร์กันต่อนะคะก็นี่เลยค่ะก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะ วันนี้ก็ทำแค่นี้แล้วกันนะคะแล้วก็ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ทำโปรแกรม Canva นะคะ ซึ่งก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้102 sub นะคะก็ อยากให้ถึง 1,000 sub จังแต่ว่า200 sub ก็ยังไม่ถึงเลย ก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย